คนไข้เป็นอะไรครับคนไข้
เออ
คนไข้ครับ
ผมปวดท้องปวดหัวครับหมอ
อื้อหืออาการหนักมากเลยผู้ช่วยไปเอายาตัวนั้นมาสิ
เอาเฮ้ยหมอใช้ตัวนี้จริงๆเหรอ
ใช่เราต้องใช้แล้วล่ะเอามา
ยาอะไรครับหมอ
ว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะเนี่ย
อืมมันเป็นยาที่หมอว่าอยากจะใช้มันเลยจริงๆนะ ถ้าไม่จำเป็นนะ
มาปลอดภัยนะครับ
ไม่ซิงก็ซี ชิว
โอ้
เฮ้ยชีวิตปิดเทอมนี่มันดีจริงๆเลยเราจะตื่นนอนกี่โมงก็ได้ทำอะไรก็ได้ไม่ต้องไปโรงเรียนปิ้งบาร์บีคิวกินดีกว่า
เจมส์ลูกพ่อรู้ไหมว่าเวลาปิดเทอมมันหมดแล้วนะพรุ่งนี้ลูกต้องไปโรงเรียนนะ
ฮะ เวลาปิดเทอมของผมหมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่มันหมดแล้วเลิกปาร์ตี้กับเพื่อนเกย์ๆของลูกได้แล้วที่วันว่าเอาแต่ยืนแอโรบิกอยู่ได้
ถ้าผมไปโรงเรียนผมจะได้เงินค่าไปโรงเรียนไหมครับพ่อ
ไม่ให้แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนกินข้าวลูก
อย่างน้อยการไปโรงเรียนก็ยังมีข้อดีๆอยู่โอเคครับ
ทำดีทำดีทีนี้ก็เข้าบ้านได้แล้วเพื่อนของลูกกลับบ้านด้วยนะบอกเขาเลิกออกกำลังกายแล้วแดดมันร้อนเจมส์ลูกเรียนไม่จบปหนึ่งมาสิบปีแล้วนะเมื่อไหร่จะเรียนจบ
โอ้โหพ่อมันเรียนยากมากเลยนะครับพ่อผมยังท่องสูตรคูณแม่สองไม่ได้เลยอะ
สมแล้วที่เป็นลูกกูจริงๆแต่ไม่เป็นไรพ่อไปหาโรงเรียนใหม่ให้แล้วแล้วก็ยัดเงินเรียบร้อยพรุ่งนี้เราจะไปสัมภาษณ์กัน
ฮะ จริงเหรอพ่อ ผมจะได้มีโรงเรียนอยู่เหรอพ่อปกติเขาไม่รับผมเข้าโรงเรียนเลย
แต่ขอให้รู้ไว้ว่าเงินที่เอาไปยัดมาเนี่ยทำให้พ่อต้องขายไตไปข้างหนึ่งนะเพราะงั้นมึงช่วยตั้งใจเรียนด้วย
ได้ครับพ่อผมจะเป็นเด็กดีแล้ว
พูดอย่างนี้ได้ก็ชื่นใจ
กิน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 
เฮ้ยพ่อมีคนเคาะประตูบ้าน
เพื่อนลูกก็เปล่าพ่อเห็นเป็นผู้หญิงคิดว่ามีแต่เพื่อนผู้ชาย
สวัสดี
พ่อมีคนมาขอข้าวกินพ่อ
ไม่ต้องให้แค่นี้บ้านเราก็ไม่มีจะแดกแล้ว
พ่อคนนี้ใครเหรอพ่อเนี่ยคนเนี้ยตาแดงด้วยเนี่ย
นี่คือเพื่อนใหม่ลูกเองพ่อเห็นลูกมีแต่เพื่อนผู้ชายพ่อกลัวว่าลูกจะเป็นชายชาตรีเกินไป
สวัสดี
สวัสดี เราเป็นเพื่อนใหม่เธอนะเจอกันที่โรงเรียนไปและแง่
อ้าวอ้าวอ้าวพวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ย
ครูใหญ่ครับผมอยากจะมาสมัครเรียนครับ
เฮ้ยนี่มันกลางเทอมแล้วนะถ้าเธอจะสมัครนี่ต้องแบบก่อนที่จะเราจะเปิดเทอมกันน่ะอย่างนี้มันไม่ได้นะหนู
ไม่ได้เหรอครับครูใหญ่
แต่ผมคุยกับเจ้าของโรงเรียนไปแล้วนะครับแล้วผมก็ให้เงินเขาไปแล้วด้วยว่าเขาจะรับลูกของผม
เฮ้ยแล้วทำไมผมไม่เห็นได้อะไรเงินอะไรอ่ะผมไม่รู้เลย
นี่ไม่เชื่อคุณลองถามคนที่เขาเพิ่งเข้ามานะเขารับเงินผมไปแล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวคุณก็ได้แหละหรือคุณจะเอาด้วย
มันมันเยอะหรือเปล่าล่ะมันเยอะหรือเปล่าล่ะเราอะที่จะให้ผม
เอ้ย เกีย คุณอยากได้สักกี่ล้านล่ะคุณเอาเช็คไปเขียนเองเลยคุณอยากได้เงินเท่าไหร่หรืออยากได้ยศหรือหรืออยากได้นาฬิกา
เงินน่ะซื้อยศให้ผมไม่ได้หรอกน่าสนใจนะอ๋อถือว่าน่าสนใจมากนะเดี๋ยวอาจารย์จัดให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเริ่มเรียนได้เลยเราพร้อมเรียนป่ะล่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์รีบจัดการให้เลย
พ่อ พ่อครับพ่อครับทำไมที่บ้านเราไม่มีรถเลยอะผมอยากนั่งรถไปโรงเรียนนะครับพ่อ
ขายเอาตังค์ไปยัดให้มึงเข้าเรียนไงลูกเดี๋ยวมึงนั่งแท็กซี่ไปเดี๋ยวพ่อโทรแป๊บโหลเจ๊ก เจคล็อกลี่ใช่ไหมมารับลูกผมไปส่งโรงเรียนดี thank you ขอบคุณ
ฮะ เขาคือใครเหรอพ่อ
เจคล็อกลี่ไงลูกคนขับแท็กซี่ที่เก่งที่สุด
โอ้ผมอยากอันนี้จังเลยเฮ้ยนั่นเพื่อนผมนี่พ่อฮัลโหลสวัสดีคุณผู้หญิงไปโรงเรียนกับเราไหม
ฮัลโหล สวัสดีได้
แท็กซี่คันนี้ใช่ไหมพ่อ
ได้แล้วลูกขึ้นไปเลย
โอเคครับโอเคครับ ขอบคุณครับ
เอาครับลุง
โอเคเดี๋ยวเรารีบไปเรียนกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปเรียนสายแล้ว
<coughs> นี่นักเรียนเอ่อพวกเธอทำกันบ้านกันมาหรือยังฮะ
ฮะวันนี้มีการบ้านด้วยเหรอครับคุณครู
ค่ะ
มีสิ
ผมยังไม่ได้ทำการบ้านมาเลยหัวหน้าห้องผมขอลอกหน่อยได้ไหมครับ
เป็นยัง
อ่ะ เอาไป ถือว่าทำบุญ
เฮ้ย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 นี่จะมาลอกต่อหน้าอาจารย์เหรอเด็กชายคนนั้นน่ะออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ไม่ทำกันบ้านเหรอมาหน้าห้องเดี๋ยวนี้เดินมาหาครูเดินมาหาครู
เออเออเออ เออผมผมจะโดนตีตูดไหมครับคุณครู
แป๊ะนี่อ่ะโหตูดเธอว่าแน่นนะ
<laughs>
อะแป๊ะมันโดนอยู่แล้วอ่ะตีอ่ะอันนี้อ่ะแต่ว่าตูดเธอว่าแน่นนะ ครูชอบ
อ่ะตอนนี้ผมกลับไปได้ยังครับ
อ่ะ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 กูตีแล้วก็อ่ะได้อ่ะกลับไปนะ
โอ้โอ้แต่ผมก็ชอบกันนะครับคุณครู
อืม
โอ้ยเจอคุณครูแบบนี้ขอให้โดนซอมบี้กัดตายเถอะ
เฮ้ยรีบกลับไปเฮ้ยรีบกลับไปเฮ้ย
เออเออขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
จะจะเรียนแล้วจะเรียนอ่ะ อ้าวแล้วนักเรียนหัวหน้าห้องคนนี้ตอบว่าอะไรเหรอบนกระดานเนี่ยอาจารย์เนี่ยตอบว่าอะไร
ตอบสิบครับ
เฮ้ยถูกนี่นา
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะหัวหน้าห้องเก่งจังเลยอ่ะ
อ้าวอ้าวเธออะเด็กผู้ชายอะ
ครับผม
ระบบสุริยะ มีดาวกี่ดวงฮะระบบสุริยะเนี่ยมีดาวกี่ดวง
ฮะผมจะไปรู้ได้ยังไงครับ
เอ้าทำไมเธอตอบไม่ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวนะนั่นมันเสียงอะไร
เอ่อซอมบี้หิวซอมบี้
อะไรอะ
เฮ้ยซอมบี้
อยาก กิน
โอ้ยคุณครูตายไปแล้วซอมบี้เหรอ
หิว
ฮึมถึงเวลาที่เราต้องเปิดเผยตัวตนของเราแล้วเพราะเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่และกูจะมาฆ่ามึงไอ้ซอมบี้หัว และกูจะมาฆ่ามึงไอ้ซอมบี้ นี่แน่ ทาเร็ว
ไอ้สัตว์แล้วไม่เตรียมกูด้วยนะกูก็ไม่ได้นี่ไว้
แค่นี้แค่นี้ฉันก็กำจัดสัตว์ประหลาดไปได้แล้ว
หวัดดีน้อง
สวัสดีครับ
สนสนใจมาร่วมทีมอเวนเจอร์ไหมน้อง
สนใจครับผมอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่
เอาไปน้อง